สวัสดีครับผมครับวันนี้เราอยู่จังหวัดตราดนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูทุเรียนนะฮะ สวนกุนซือของเรานะครับอยู่แหลมศอก นะฮะ วันนี้นะครับวันที่ ห้า เดือนกุมภานะครับอากาศ สบายๆไม่ร้อนเหมือนบ้านเรา นะฮะอากาศแบบนี้นะครับการให้น้ำ สำคัญนะครับพื้นที่เนี่ยมันไม่ร้อนเหมือนบ้านเรามันไม่ร้อนเหมือนจังหวัดจันทบุรีที่มันร้อนชื้น นะแต่ตรงเนี้ย อาอากาศค่อนข้างเย็นนะครับอ่าไม่ คือลมมันพัดฉุยๆ นะครับพัดเย็นๆสบายนะครับใบทุเรียนค่อนข้างหนา เพราะว่ามันได้ปรุงอาหารอยู่ตลอดเวลานะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปเดินดู รอบๆนะครับว่า ลูกทุเรียนเนี่ยมันไปขนาดไหนแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าดูรอบๆเห็นไหมฮะ อ่ารอบๆเมื่อก่อนนี่นะครับ เจ้านี้จะเป็นเจ้าแรกที่ ไว้ เขาเรียกอะไรหญ้า รกที่สุดนะฮะ แล้วเป็นไงครับอาการซันเบิร์นเนี่ย ไม่มีเลยนะครับจนตอนเนี้ย เริ่มหันมาทำตามกันตรงที่ว่าเราไม่ต้องตัดหญ้าเกลี้ยงจนเกินไป นะครับเหลือหญ้าคุมดินไว้นะครับเพื่ออะไรความชื้นในอากาศเอ่อความชื้นในดิน มันจะได้คงอยู่นะครับยังไงก็ตามผมไปดูดีฝ่าไปครับ วันนี้วันที่ห้านะครับวันที่ห้า เอาไว้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบลูกนะครับนี่ นะเริ่มแต่งนะครับเป็น เป็นพุ่มเป็นพวงนะฮะเราจะได้ เผื่อเลือกนะครับว่าต้นนี้เราจะเอาไว้ได้เท่าไหร่นะครับ ดูด้านบนนะฮะ สวยงามนะฮะ นี่ นะครับเราทำดอกกันวันที่ ยี่สิบห้าธันวา นะครับ วันนี้ก็วันที่ ห้ากุมภา นะหกห้านะครับในการทำ นะฮะชุดนี้นะครับ จดบันทึกกันไป เร็วมากนะครับ ลักษณะการไว้ลูกนะครับที่สวนกุนซือของเรานี่ ครับจะเน้นให้ลูกค้าสังเกตดูนะครับ จะเน้นเป็นพวงซะส่วนใหญ่ นะฮะ พวงก็ประมาณนี้นะฮะสองลูก ข้างบนมีสี่ลูกมีนะครับแปดลูกมีเผื่อเลือกนะครับแต่ส่วนมากจะไว้เป็นพวงกัน ต้นนี้ก็ไว้เจ็ดสิบเอ็ดลูกนะครับ ดูด้านบนเป็นพวงเลยนะ นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ เราก็เดินดูรอบๆนะครับ ทุเรียนนะของ กุนซือของเรานะครับ อยู่จังหวัดตราดนะครับ แหลมศอกนะฮะ พื้นที่นะครับ สภาพอากาศ อาอากาศกำลังสบายๆนะครับ ไม่ร้อนเหมือนจังหวัดจันทบุรีนะครับ ในการให้น้ำเนี่ย พื้นที่นี้นะครับให้อยู่ประมาณสองวัน สี่สิบนาที นะฮะ ก็ ถือว่า อากาศไม่ร้อนเหมือน เหมือนจังหวัดจันทร์เหมือนบ้านเรา นะฮะเราก็ดูพื้นที่ด้วยนะครับในการ ให้น้ำนะครับดูพื้นที่ของเราอากาศของเราสวนของเราดูให้มันเป็นหลัก นะครับว่า เราควรจะให้กันแบบไหนนะครับไม่ต้องเชื่อผมนะครับไปเดินดูสวนของเราก่อน นะครับว่า อากาศและพื้นที่ของเราเนี่ยมันแห้ง นะครับมันชื้นมันร้อนขนาดไหนนะครับก่อนที่เราจะไปดู อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อผมมองว่า สวนเราเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันเป็นหลักอยู่แล้วนะครับในการทำ นะฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะฮะพื้นที่เราสำคัญที่สุดนะครับว่า อา อากาศพื้นที่ดินเราเป็นแบบไหนฝากไว้ด้วยนะครับกับเฮียยิ่งพาทัวร์วันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามสวัสดีครับผม